ที่เบตง เลยค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีไก่เบตงอร่อยแล้วนะคะ มีที่เที่ยวสวยๆแล้ว
ค่ะ
นี่ค่ะ ของขึ้นชื่อของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเฉาก๊วย หรือว่าในพื้นที่ทางใต้เขาเรียกวุ้นดำนะคะ
ค่ะ
ลักษณะเป็นวุ้นใช่ไหมสีดำๆก็เรียกวุ้นดำวุ้นดำแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือเป็นเฉาก๊วยโบราณ ร้านเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2527 ตอนนี้เนี่ยรุ่นที่ 2 เขากำลังจะส่งทอดนะคะ ไปถึงรุ่นที่ 3 เป็นรุ่นลูกกันแล้วค่ะ แล้วความพิเศษของที่นี่นะคะเฉาก๊วยเบตงกม.4 เขาใช้ไม้เฉาก๊วยจากจีนนำมาต้มนะคะ
อืม
วันละถังถังหนึ่งเนี่ยต้มวันละ2ถังเขาต้ม 5 ชั่วโมง แล้วก็เอามาคั้นน้ำอีก 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเอาไปเคี่ยวในกระทะใส่แป้งมันตามสูตรของเขากวนต่อไปอีกชั่วโมงกว่าจะได้อยากคิดดูสิ
โอ้
6-7 ชั่วโมงเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำหนัก 200 กิโลกรัม ใช้เวลาทั้งหมด 7 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 60 บาท พร้อมกับน้ำเชื่อม 1 ขวด หรือจะซื้อแบบเป็นพาสเจอไรส์เป็นถุงไปแล้วก็ได้นะคะ หากลูกค้าต้องการจะซื้อกลับบ้าน ขออภัยต้องจองก่อนล่วงหน้า เพราะเนี่ยกว่าจะได้สักถังหนึ่งเนี่ยนะคะ ใช้เวลา 7-8 ชั่วโมง ลูกค้าที่ไปเที่ยวเบตงเขาบอกว่าอย่าพลาดเลยนะกับการไปชิมของดีเฉาก๊วยเบตงกม.4 ค่ะ
นี่กวนมือแบบนี้เลยอะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเฉาก๊วยของที่ร้านนะคะเฉาก๊วยกิโลละ60 บาทพร้อมน้ำเชื่อมค่ะถุงละ1 กิโลค่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่จะสั่งเนี่ยเราต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะของแต่ละวันเนี่ยหนูจะทำตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะถ้าวันไหนที่ลูกค้าสั่งจองเยอะค่ะก็จะทำเยอะถ้าวันหนึ่งอะค่ะทำได้ประมาณ200 กิโลค่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งก็แนะนำให้โทรจองล่วงหน้าค่ะ
ก็มาที่เบตงเพื่อนแนะนำเลยค่ะว่า ถ้ามาที่เบตงต้องมาทานเฉาก๊วยที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นร้านดั้งเดิมและก็เจ้าแรกที่นี่ค่ะเฉาก๊วยร้านนี้อร่อยมากค่ะ คือเคยทานที่ร้านอื่นมา ไม่มีความอร่อยขนาดนี้ที่นี่จะหนึบหอมอร่อยค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าใครมาที่เบตงค่ะเฉาก๊วยที่กม.4เจ้านี้เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้
โอ้โห
โหเชิญชวนซะอยากกินเลยทีเดียว
คือน้องคนนี้ตอนนี้เจ้าของร้านติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแห
โอ้โห เอ
โอ้โ
มพูดจะ
อ
ห
อยากไปกินตอนนี้เลย
เนี่ย แล้วเชื่อนะว่าเป็นเฉาก๊วยโบราณจริงๆเพราะว่าดูจากบรรยากาศของร้านดูจากลักษณะกรรมวิธีการทำโอ้ยังเป็นกรรมวิธีที่
ตอนนี้ก็คือเฉาก๊วย ของที่ร้านนะคะเฉาก๊วยกิโลละ 60 บาทพร้อมน้ำเชื่อมค่ะ
ทำมืออ่ะแล้วแบบ
ละ1
ดั้งเดิม
โอ้โหไม่ได้ใช้เครื่องแต่อย่างใดคุณผู้ชมใช้ถ่านไม้ด้วยนะ
กิโลค่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่จะสั่งเราต้องสั่ง
เออ